ไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่งคดีที่คนไทยให้ความสนใจและกลายเป็นคดีที่สะเทือนใจคนไทยทั้งประเทศ นั่นก็คือคดีชิงทองนะครับของอดีตผอ.กอล์ฟซึ่งในการชิงทองครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตถึง สาม คนครับหนึ่งในนั้นเป็นเด็กอายุ สอง ขวบเท่านั้น ล่าสุดครับศาลฎีกาพิพากษาให้ประหารชีวิตนะครับ เพราะว่าพฤติการของผู้ก่อเหตุโหดเหี้ยมทั้งที่เป็นถึงผอ.ของโรงเรียนแต่กลับไม่มีจิตสำนึกที่ดี ชวนท่านผู้ชมย้อนดูคดีนี้ครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะเกิดเหตุได้ชัดเจนถึงพฤติกรรมของผู้ต้องหา ทั้งใช้อาวุธสงครามยิงประชาชนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ ทั้งด้านหน้าและด้านในร้านทองขณะผู้ต้องหาเข้าชิงทองภายในห้างสรรพสินค้าในจังหวัดลพบุรี เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสามคนหนึ่งในนั้นคือเด็กชายอายุเพียงสองขวบและมีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน การสืบสวนจากหลักฐานและแกะรอยของตำรวจพบว่าผู้ก่อเหตุคือนายประสิทธิชัยเขาแก้วหรือผอ.กอล์ฟ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรี ต่อมาถูกดำเนินคดีฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าผู้อื่นชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนและความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืน คดีนี้ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมโทษทุกกระทงให้ลงโทษประหารชีวิตจำเลยปรับ หนึ่งพัน บาทริบของกลางและให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่บรรดาโจทก์ร่วม จำเลยยื่นอุทธรณ์ขอลดโทษ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลอุทธรณ์ตรวจสำนวนประชุมปรึกษาหารือแล้วแม้จำเลยชดใช้ความเสียหายเพื่อบรรเทาผลร้ายสำนึกผิด หรือมีคุณงามความดีดังที่อุทธรณ์ก็ไม่เป็นเหตุผลเพียงพอที่จะสมควรใช้ดุลยพินิจลดโทษ ส่วนกรณีที่จำเลยรับสารภาพก็เพราะจำนนต่อหลักฐาน จึงพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น จำเลยยื่นฎีกาขอให้ศาลลดโทษ ล่าสุดวันนี้ศาลฎีกาพิพากษายืนโทษประหารชีวิตจำเลยโดยสรุปศาลเห็นว่าพฤติการของจำเลยกระทำอย่างอุกอาจในห้างสรรพสินค้าเป็นที่สาธารณะ กระทำต่อผู้บริสุทธิ์รวมทั้งผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องด้วย เป็นพฤติการอุกอาจโหดเหี้ยมอันตรายร้ายแรงผิดมนุษย์ จำเลยเป็นถึงผู้อำนวยการโรงเรียนควรมีจิตสำนึกที่ดีให้สมกับมีอาชีพเป็นครู ที่จำเลยขอให้ลดโทษจึงไม่มีเหตุสมควร ศาลฎีกาจึงตัดสินให้ประหารชีวิต